ไป ปิดท้ายหรือยังไม่รู้แต่ว่าช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ ขอเรื่องเศรษฐกิจอีกมุมนึงก็แล้วกันอันนี้เป็นแนวคิดที่น่าสนใจเพราะว่า เมื่อวันก่อนเนี่ยมันมีข้อเสนอของสมาพันธ์ SME ไทยค่ะ เขา เสนอโครงการ Digital Wallet แต่ต้องบอกก่อนว่าโครงการที่ว่านี้เนี่ยมันไม่ใช่ Digital Wallet 10,000 บาทของรัฐบาลนะคะแต่เขาล้อชื่อไป เขาล้อชื่อโครงการ Digital Wallet ของรัฐบาลแต่ว่ามันคนละส่วนกัน
อ๋อคนละอันกัน อืม
แต่เขาใช้ชื่อว่าโครงการ
อืมๆ
Digital Wallet ลดค่าครองชีพภาคแรงงานผ่านกระทรวงพาณิชย์ คือทุกวันนี้เนี่ยกลุ่มของผู้ประกันตนมาตรา 33 39 แล้วก็มาตรา 40 มีประมาณ 24 ล้านคน ซึ่งเขามองว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ ควรจะได้รับ มาตรการในการที่จะช่วยเหลือเรื่องการลดค่าครองชีพอะค่ะเขาก็เลยเชิญชวนภาคเอกชนทุกขนาดทั้งในท้องถิ่นและก็นอกพื้นที่ที่มีความพร้อมในการลดราคาสินค้าให้กับผู้ประกันตนมาเข้าโครงการนี้กันคือลักษณะของโครงการที่เขาเสนอขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาจะมีเหมือนกับคล้ายๆนะอารมณ์เหมือนกับเป็นคูปองส่วนลดสูงสุดไม่เกิน500 บาทแล้วก็
อืม อืม
1,000 บาทต่อเดือน โดยที่ผู้ประกันตน 24.5 ล้านคนมาตรา 33 39 แล้วก็ 40 สามารถเอาไอ้ยอดเงินตรงนี้ที่ได้รับต่อเดือนเนี่ยไปซื้อสินค้าในเครือข่ายธงฟ้าหรือมหกรรมของกระทรวงพาณิชย์ซึ่งปกติราคาของที่ขายในร้านธงฟ้าก็ถูกอยู่แล้วแล้วก็จะเอาได้ไอ้จำนวนเงินตรงนี้ต่อเดือนเนี่ยเอาไปลดเพิ่มได้อีกนะคะทีนี้เขาก็เสนอเรื่องนี้ว่าอยากให้ทำต่อเนื่องประมาณ 6-10 เดือนนะคะรวมถึง อยากให้รัฐช่วยเหลือผู้ผลิตด้วยมาตรการลดหย่อนภาษีก็เป็นการกระตุ้นให้กับผู้ผลิตเนี่ยมาเข้าโครงการได้มากขึ้นด้วยฟังดูแล้วน่าสนใจนะคะในการที่จะช่วยเหลืออย่างน้อยเนี่ยคือช่วยไปที่กลุ่ม ของผู้ประกันตนคือไม่ได้ให้ทุกคนนะคะช่วยเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 33 39 แล้วก็มาตรา 40 แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะคะ ทาง กระทรวง พาณิชย์นะคะก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอไปพูดคุยกันก่อนนะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยกรมการค้าภายในเห็นด้วยกับแนวคิดนี้นะคะแต่ขอไปพูดคุยในรายละเอียดก่อนนะคะคุณ ทางกรมการค้าภายในนะคะ คุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวขอหารือก่อนว่าจะช่วย SME ระบายสต็อกสินค้าอะไรยังไงนะคะ ก็เรียกว่าเป็น
อืม
แนวความคิดก็แล้วกันนะคะ
ก็ดีนะ